น้องโยสวัสดีค่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่น้องโยค่ะขอโทษทีค่ะ
ใช่ค่ะ น้องเบสนะคะ
น้องเบสค่ะนลินฉัดนลินค่ะ มี FC เข้ามาเมนว่าเหมือนนลินฉัดนลิน
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
แอปทำไมอ่ะ
ไม่แล้ววันนี้คือยังไงล่ะ
อุ๊ย ข้างหลัง
อุ้ยแม่ แม่บอมเบย์
คุณแม่บอมเบย์
สวัสดีค่ะ
แล้วก็คุณแม่เสี่ยวเหนียวอุ้ย
ตามสบาย
อุ้ยคุณแม่เสี่ยวเหนียวตามสบายอ่ะต่อค่ะ วันนั้นเราค้างไว้ที่
ที่กลับมาบ้านแล้ว
ไม่จะอ่าไม่ใช่ผ้าก๊อตปิดรูฉี่
เสร็จแล้วปุ๊บอ่ะเริ่มเลยเสร็จแล้วปุ๊บ
อ่ะต่อ เริ่มเลยใช่ไหม อ่ะ
พอพอพอเขาบอกว่าพักคอปิดใช่ไหมหนูก็ตกใจมากว่าอุ้ยทำไมอ่ะทำไมถึงแบบว่าเขาปิดปิดอย่างงั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า
เออ
พยาบาลอ่ะต้องเอาออกให้แต่หนูใจใจหนูหนูก็ไม่ได้จะวีนอะไรหรอกแต่คือแบบ feel ว่าแบบว่าเอออยากให้มันหาย
เออ แล้วพยาบาลรู้สึกผิดอะไรไหม
ไม่ก็ไม่ได้กลับไปโรงพยาบาลแล้ว คือเรากลับมาคลินิก
อ๋อ อ๋ออ๋อ ไปไปคลินิก
อืม
ไม่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลที่เอาผ้าก๊อต
ไม่ได้ไปแล้วจริงๆเขาต้องเอาออกจากโรงพยาบาล
อ่า โอเค เออ
แล้วกลับมาคือบวมแบบ เหมือนตับไก่อะแม่ไก่แบบบุออกมาอย่างเงี้ย
บวมและดำ แดงดำ
บวมโอ้โหดำเมี่ยมเหมือนแบบ
เออ
โดนศึกระเบิดอะ
แล้วทีนี้ใครดูแลอ่ะ
แฟนแฟนดูแลกลับมาดูแลที่บ้าน
อุ้ยแฟนดูแลดีเนาะ แฟนก็เห็นตั้งแต่หลีเป็นแบบสังผ่านสงครามโลก
เห็นตั้งแต่แรกเลย
จนหลีหาย
ชีก็ทำให้ด้วยนะ ชีทำแบบ
เออ
ปาดแคมปาดอะไรอย่างเงี้ย รักษาตัวตอนรักษาตัว
แล้วทีนี้เราต้องเราต้องอ่าแยงมงแยงโมไหม
แยงโมตั้งแต่วันแรกเลย แต่แม่เชื่อไหมหนูเป็นคนโชคดีเลยสาธุบุญ เป็นการที่หนูเป็นคนที่แยงโมแล้วไม่เจ็บ แต่คนอื่นเนี่ยแยงโมแล้วเจ็บแต่หนูรู้สึกว่าไม่เจ็บเลย
เออ
มันคือแบบว่า
เฉย
เฉยๆไม่ได้เป็นปัญไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับหนูแยงได้ทุกวันแต่คือหนูปัญหาคือ
ๆเออ
มันต้องแบบคอยปาดแคม คอยปาดแคมเพราะที่นี่คือมันมันจะมีคราบ
อ๋อ
มีคราบแคมอย่างเงี้ยต้องคอยปาดหนูกลัวมาก
เออ
แล้วพอปาดคือพยาบาลแบบดึงฉีกอะไรเงี้ย
ไม่ถ้าถ้าเราไม่ปาดมันก็จะติดเชื้อ
ไม่ได้ไม่ใช่ติดเชื้อมันจะเป็นคราบเหมือนแบบ เหมือนเป็นแบบแป้งเปียกอยู่ข้างในคราบคราบขอบขอบ
อ๋อเหรอ
ใช่เต็มเลยนะแม่ปาดมาก็คือมีทุกวันมีทุกวันมีทุกวัน
เออ เออ
แล้วก็ส่วนล้างทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็น นอนยังโมกดไป
เออ
แล้วก็คุยกับเพื่อนบ้างอะไรบ้าง
เออเออเออ เออ
แล้วบอกบางทีเราก็คือแบบว่า พอช่วงแรกสามสามสามสิบนาทีแม่
อืม
ต้องกดค้างไว้สามสิบนาทีเช้าสามสิบนาที
เออ
เย็นสามสิบนาที วนลูปอย่างนี้ทุกวัน
แล้วเราต้องล้างไหม
ล้างทุกวัน
โดนน้ำได้แล้ว
พอเลย โดนน้ำไปแล้ว เราแยงโมเสร็จเราก็ส่วนล้างปั๊ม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 ส่วนล้างใช้แบบที่ปั๊มทำอย่างนี้ทุกวันหนึ่งเดือน
เออ แล้วทีนี้อยากจะถามว่า ตั้งแต่ทำมาเนี่ย มีคนเปิดซิงหรือยัง
ยังไม่เคย ยังไม่เคยเปิดซิ
เอาเดี๋ยวเอาแง่แง่ตัวนี้คือกับแฟนนะคือคบกันไม่ได้มีเรื่องเพศเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช
ไม่มีเรื่องเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้อง
่ แต่เรื่องจริงนะ เพราะว่าเขาบอกว่าแปลงเพศมาจะไม่มีอารมณ์ทางเพศเลยเรื่องจริงไม่มีอารมณ์เลย
หรอ
แต่พอเดือนหนึ่งเดือนแรกเดือนแรกวันเดือนหนึ่งเดือนกับยี่สิบวัน
เออ
เพื่อนที่พาไปก่อนบอกว่า
เออ
เธอฉันเสร็จแล้วนะ นี่ก็ไหวทำไง
เอา ละวะละเวอละเวน
เออแล้วก็แบบว่าอุ๊ยแต่จริงๆคือจริง
ก็เลยต้องมาสแควต
ๆอ่ะมันมันต้องเหมือนว่าเราอ่ะจะรู้ว่าว่าโอเค ไม่แม่เดี๋ยวเราให้ฟังตอนนี้ก่อนก่อนที่จะมันจะเสร็จทำไมรู้ไหมตอนนอนอยู่ประมาณเจ็ดวัน
เออ
เส้นมันเป็นเส้นแบบเหมือนเส้นเขาเขาตัดเส้นใช่ไหมเส้นเส้นประสาท
เส้นประสาท เออ
แม่จะฟีดอุ๊ยนอนอย่างเงี้ยทุกวันอ่ะ
เออ
ร้องอย่างนี้เลย
มันจะมันจะเสียวแป๊บแป๊บ
มันแปรขึ้นมาเลยมันเหมือนแบบเส้นเหมือนไฟช็อตอะช็อตที่โอ๊ยโอ๊ยอยู่อย่างเงี้ยครับ
เป็นช่วงๆนานไหม
โอ้โหตลอดเลยค่ะนานเป็นเดือน
เออ
พอตอนถ่ายเป็นเดือนเสร็จปุ๊บต้องไปทำงานแล้ว พอไปทำงานนี่อ่ะเดี๋ยวคอยดูเดินอย่างนี้เดินอย่างนี้แล้วพีคตรงไหนรู้ว่าแม่ตอนไม่มีอาการอะไรเลย
เออ
เป็นอาการตอนไหนรู้ไหม
เออ เออ
ตอนที่ไปเดินห้วยขวาง
เออ
รู้สึกแบบไม่ดีเลย เดินไปอยู่ปุ๊บอุ้ย
เออ
อุ๊ยหนูทำมืออย่างนี้
ทำไมอ่ะ
เหมือนคนแบบว่ารวยคุยโหลดู
เอาเหรอ
เหมือนมันแหล่งขุงขึ้นมาแต่จริงๆมันไม่ใช่เราหนูทำมืออย่างนี้อุ้ย
เออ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  มันมีความรู้สึกไปเอง
เออมันแบบเหมือนแบบมันแหล่งขุงขึ้นมา แต่จริงๆเราคิดใจอุ้ยกูผ่าแล้วนี่หว่าไม่มีแล้ว
เออ เออ
แล้วเป็นอย่างนั้นนะมันแบบว่า
มันเป็นตุงตุงในหน่วงหน่วง
มันตุงตุงมันแบบเหมือนเราแบบแหล่งขุงอะตอนที่เรายังมีอะมันแบบไปขึ้นมานี่ก็อุ้ยเดินแล้วก็เดินอย่างนี้
เออ เออ
เดินอย่างเงี้ยเดินอย่างเงี้ยจริง ๆ เพราะว่าเขาบอกให้เดินเลยเบิร์ก็เดินไม่ได้มันหน่วงมันหน่วงมาก
เออ เอาด้วยความที่มันบวมมันอะไรใช่ไหมล่ะ
มันบวมแล้วมันก็เป็นแค่แล้วแบบโหแม่รักษาตัวมากมันเสียดสีข้างๆแคม
จีวัน หายเป็นปกติ
ไม่มี
มีปัญหาอะไรไหม
ไม่มีปัญหาอะไรเลย หลังจากนั้นมาฉีดได้ปกติเป็นไม่มีปัญหาเลย
ฉี่ได้ปกติกลับมา
แต่ว่ามัน เราไปโฟกัสอะแม่ เราไปโฟกัสว่ากลับมาเราจับกระจกแล้วส่องจับกระจกส่องห้าทีสองส่องเราคือแบบว่าอยากให้หายบวม
เออ เออ
แต่พอเหมือนพอช่วงเวลาผ่านสองเดือนไปหนูไม่ค่อยสังเกตแล้ว ไม่ค่อยไปดูแล้ว
เออเออ
มันก็เหมือนยุบไปเรื่อยยุบไปเรื่อยแต่ความแบบการหายอะมันต้องใช้เวลาต่อให้เรากินยาอะไรสำหรับหนูนะสำหรับตัวหนูนะ
เออ เออ
กินยาอะไรก็ไม่หายมันต้องแบบ
ใช้เวลาในการสมาน
ให้มันหายไปให้เวลาไปเองใช่ ทุกวันนี้ผ่านมาแปดเดือนนะความรู้สึกมันยังไม่ยังไม่ finish ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแม่
เออ
การอาบทุกอย่างเราเปลี่ยนไปอาบน้ำ
เออ
เราถูใช้ทิชชู่ซับทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างเปลี่ยนไปเหมือนไม่เหมือนตอนที่เรามีมีตอนมีอยู่เลย
เออ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ชิน
ยังไม่ชิน
เออ
แต่ถามว่าดีขึ้นนั่งเนื่องอะไรดีขึ้นแบบอะไรอย่างเงี้ยมันดีสำหรับคนที่อยากแปลง
เออ เออ อันนี้คือเราอยากแปลงจริง
ก็อยากถามว่าแต่อยากจริงๆไหมไม่ แต่ถามว่าแปลงแล้วมีปัญหาไหมก็ไม่ ก็ happy ในการใส่เสื้อผ้า
ๆแต่เราแปลงตั้งแต่แปลงมายังไม่ได้ใช้งานเลย
ยังไม่ใช้งานแต่แบบมี scratch บ้าง
อืม
อืม ยังไม่เดี๋ยวว่าเป็นแบบเลยเข้าใจป่ะแม่ ยังไม่ได้ใช้เลย
โอเคห้านาทีกว่าแล้ว ขอบคุณมาก ๆสำหรับข้อมูลจะได้เป็นประโยชน์ให้กับรุ่นน้องที่จะผ่าตัดแปลงเพศต่อไปนะคะ
ใครอยากรู้เรื่องอะไร บอกคุณแม่ดีได้เลยนะคะ
inbox มาเออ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 คอมเมนต์ได้นะคะ น้องเบสโกลเด้นโดมค่ะนลินฉัตรนรินทร์ค่ะ